ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up เที่ยงคืน วันนี้ มี เดี๋ยวไปดู SBC ก่อน Evo Objective แล้วก็ไปดูนักเตะต่อครับ ฮวนเน เบ โจนาธานเดวิด CB ว่ะ บล็อกทองแอนติซิปาเต้ทองบุยเซอร์ทองปิงพาร์ททองไอ้เหี้ยCDM ไม่น่าไหว vision ก็น้อย Agility Balance ก็ต่ำครับ ถ้ายืนก็ยืนได้แค่ CB ครับ แล้วตัวไม่สูงด้วยปิดไป แล้วก็มาลาดตัวแมนยูครับ มาลาด 4-5 ครับ บังบอลทองควิกเต็ปทองปิงพาร์ททองแล้วก็ปั่นทองครับ ไอ้แต่ stat พอได้นะเว้ยมาลาดอ่ะ ใครแฟนแมนยูอย่าลืมทำนะครับ มาลาดไอ้เหี้ยมี1 of 5 92 Any TOTS Player Pick มาแบบ Repeatable ไอ้เหี้ยคือมาแบบ ไม่จำกัดอะแต่บังคับใช้แค่8788นะ มาแบบมึงจะทำกี่รอบก็ได้อะ Evo วันนี้ฮมี Lady and Able ไอ้เหี้ย Position CMO 93 ครับ Defense ขั้นต่ำคือต้อง 80 นะ Up CA ตำแหน่ง CAM ได้ครับ แต่ Defense ขั้นต่ำ 80 นะเว้ย ได้ play style อะไรบ้างวะ weak foot อัน 4 ได้ติกิตาก้าทอง ปิงพาร์ททอง skill move 5โลเดเว่นทองติกิตาก้าทอง ปิงพาร์ททอง โลเดเว่นทอง เจอ15 ปรับเป็น CAM ได้ 2 play style แรกดีอยู่นะ ไอ้เหี้ย ตำแหน่ง CM ไมนูทำได้ว่ะ ไอ้เหี้ยไมนูทำได้ครับ แต่มันอั้น3 play style เองนะต้องไปใส่ play style เพิ่มครับ นี่ ดูลาบิโอดิ ไอ้เหี้ย stat ก็ออกมาก็เป็นนี่นะ เป็นทรงแบบไอ้นี่เลยครับ ทรง box to box เลยอะไอ้เหี้ย โรดี้ดิโรดี้วิ่งช้าไปหน่อย ต้องเอาตัววิ่งเร็วๆหน่อยอีสโก้ดิ อีสโก้ออกมันได้ def 7หน่วย เพราะฉะนั้น def ควรจะมีอย่างต่ำๆก็สัก85อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะสวยครับ มี def สัก85อะไรอย่างเงี้ยเหี้ย ถึงจะสวยแต่ก็ ไอ้เหี้ยก็ทำเหมือนจะแทบได้แต่ stat เลยครับ54ก็55ได้ เท่าไหร่นะเนี่ยเหี้ย55เดยองทำได้เหรอมันจะมีตัวเก่งอยู่ไหมวะ เหี้ย เท่าไหร่นะ150,000เหรอผ่านก่อนแล้วกัน150,000ไอ้เหี้ย มีแยกนานแจกฟรีก็แทบจะเก่งกว่าแล้วครับ มีอีโวฟรีไหมเนี่ยวันนี้ มีว่ะ มีดรายปินเซนซินไอ้เหี้ย rate 92ไม่จำกัดตำแหน่งครับตำแหน่งไหนก็ได้เหี้ย ได้ balance agility composure weak foot 5ครับ วิ่ง heading act physical ได้ power shot ทอง dribbling 10 skill move ได้ skill move 3ทีเวล่าทองโห play style เหี้ยมาก มึงเอาไปทำ เอาไว้ทำ เอา stat กับ weak foot แล้วกันเหี้ย play style ที่แจกเหี้ยมากเลยครับ เอาจะเบอร์ดิเหี้ย ได้พาทรง passing อะไรอยู่ ไว้เอา play style กับ weak foot แล้วกัน เหี้ย เมสซี่ดิเหี้ยเมสซี่วิ่ง84เหี้ยเมื่อไหร่จะเก่งวะเนี่ย ไอ้สัส อีโวก็ซึม มีอะไรไหม ดู objective ดิ objective วันนี้ มีหน่อยเหอะ ไอ้เหี้ยแจก SP ครับ แล้วก็แจกสปีดซี่เหี้ย เอาไปเราไปดูนักเตะกันดีกว่าครับ สติ ใครวะไอ้เหี้ยชื่อแม่งผมไม่รู้จักสักตัวเลยครับฮอฟมันแพ็คแล้วก็สเตทไอ้เหี้ยฮอฟมันเป็กเนี่ย มีเป็ก45ปิดไปสเตท สเตทไอ้เหี้ย แล้วก็ฮอฟเมียฮอฟมัมไอ้เหี้ย อินซิซีฟควิกเต็ปดูดบอลทองโอ้โห ไอ้เหี้ย ผ่านไป95มีฟาบินโญ่ด้วยว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยฟาบินโญ่ยังมีอยู่อีกเหรอวะในเกมเนี่ย ฟาบินโญ่ยังมีอยู่อีกเหรอครับเหี้ย มีฟาบินโญ่ด้วยว่ะ เหี้ยฟาบินโญ่อโยเซ่เปเรสลามิเรสแล้วก็ เวเนกาสวลาโฮวิช ไหนวะ ไอ้เหี้ย นี่ลามีเลสครับ3 play style quick step take dribbling ปั่นทองไอ้เหี้ย stat ก็ ใช้ได้ทั่วไป แล้วก็มี วาเนเกส ไอ้เหี้ยวาเนเกส CDM ปิดไป CDM หญิง อีลังกาไอ้เหี้ย อีลังกาวิ่ง 99 อ่ะ quick step ยิงเรียดแล้วก็ ping pass ครับ ไอ้เหี้ยก็พอใช้ได้นะแต่ผมว่าต้อง EVO หน่อยว่ะเฮ้ยแต่มันเร็วคมอยู่นะ เร็วคม reaction composure ต่ำไปนิดครับเอ้ยแต่มันเร็วคมอยู่นะอีลังกาครับ EVO สักหน่อยอร่อยเลยครับนะ แล้วก็มี อโยเซเปเรส quick step incisive ปั่นทองกองหน้าปีกขวาครับไอ้เหี้ยก็เร็วไม่เร็วมากแต่คมครับ อีลังกายังดูดีกว่าหน่อยวะอโยเซเปเรส แล้วก็มีฟาบินโยกองหน้าว่ะฟาบินโย55ไอ้เหี้ย เฮ้ยฟาบินโย55ว่ะ ไอ้เหี้ยความเร็ว94ยิงคมจ่ายบอลกลางไปทางดีครับแล้วก็ dribbling ดีด้วยว่ะ เฮ้ยฟาบินโยไอ้เหี้ย ping pass take drib ยิงเลียด play style อย่างกากเลยเหี้ย แล้วก็วาลาโฮวิด end game ครับ end game ไอ้เหี้ย CBRB CDM โหเหี้ยแต่มึง CDM ไม่น่าไหว RB ก็ไม่น่าไหวครับ ทรงนี้คือมึงมายืนได้แค่ CB เลยแหละไอ้เหี้ยแต่ดูโหดอยู่นะเว้ยวลาโฮวิดครับ ไอ้เหี้ยดูโหดอยู่นะเว้ย Defense 95 Physical 95 แล้วก็ความเร็ว 93 ครับ ไอ้เหี้ยแล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่เลงตี้ด้วยแบบที่เขาชอบกันไอ้เหี้ยแก๊งเลงตี้เลงแตดไอ้เหี้ย playstyle เกมรับแม่งมีอยู่2อันพ่อง โคตรกาก โคตรกากเลยไอ้เหี้ย ยัลโลเลอทิซิเอพูลิสิตเซตโก เดียโลเซตโกเซนเตอร์มี incisive long ball aerial anticipate มึงจะมีจ่ายบอลเหี้ยอะไรเยอะแยะวะน่ะ อ๋อแต่เล่น CDM ได้เหี้ยแต่ก็เฉยๆมาเล่น CDM dribbling โคตรห่วยเลยครับไอ้เหี้ยกากเหี้ย ถัดมา มี เอ๊ะ เอ๊ะนะ อ๋อโจเดอยู่นี่ เดียโลครับเอ้ยเดียโลปีกซ้ายว่ะแล้วก็ ST Take Deep Ping Pass ยิงเรียดแล้วก็ Incisive ไม่มี playstyle วิ่งเลยเหรอ ไอ้เหี้ย ไม่มี quick step เงินไม่มี rapid ทองของ composure กับ react ต่ำครับไอ้เหี้ย เล่นได้แหละแต่ผมว่าไม่ได้แบบ เฟี้ยวฟ้าวมากครับเดียโลไอ้เหี้ยยังดีที่ได้55ไอ้เหี้ยแต่มันไม่มี playstyle วิ่งเลยอะแม้กระทั่ง quick step เงินก็ไม่มีครับไอ้เหี้ย จริงๆถ้ามี playstyle วิ่งสักอันจะดีกว่านี้ มีตัวเล็กวะ เลอทิสซีเอเฮ้ยทำไมตัวแมนยูเยอะจังเลยวะ ไอ้54ครับ quick step incisive trivela แล้วก็ปั่นทองครับ STCMRW playstyle น่าไปลงปั่นทองมากกว่า ST ก็คงจะเหมือนเพย์สเตชันครับ โอเค เรตติ้ง 97ดิบาร่ามาเน่วัตกินเนาะ ดิบาร่ามาเน่ CAMST ว่ะ54ครับ take deep ping pass rapid แล้วก็ยิงเรียดครับเอ้ยมี rapid นะเว้ยเฮ้ยแต่มาเน่ดูน่าจะเก่งอยู่นะเร็วคมจ่ายบอลดีแล้วก็ dribbling ดีมากเฮียวิ่ง97 passing 97 dribbling 97 shooting 95ครับ มี rapid ทองมี quick step เงินด้วยเฮ้ยมาเน่ดูโหดครับ ไอ้เฮียมาเน่ลิงโดดูโหดอยู่นะ ใช้ได้นะมาเน่ลิงโดครับดูดีเลยอะ ถัดมามี กาบี้นี่มันเพิ่งมาปะวะ เหมือนมันเพิ่งมาปะกาบี้หรือมันมานานแล้ววะ55กาบี้มานานยังวะ ไม่ เพิ่งมาปะกาบี้ครับ เออเพิ่งมาครับ ไอ้เหี้ย CAMRWST ครับ dribbling ดีมาก passing โคตรพ่อโคตรแม่ดี vision 99 short pass 99 long pass 99ครับ tiki taka relentless incisive ปั่นทองก็ต้อง CAM แล้วล่ะ playstyle แบบนี้ยังไงก็ต้อง CAM ครับ ก็เป็นทรงคล้ายๆบอลมาติอัปเกรดนะผมว่า ทรงคล้ายๆบอลมาติอัปเกรดครับดูเก่งอยู่นะไอ้เหี้ยกาบี้ครับ ถัดมาดีบาร่า CDM CM ไอ้เหี้ยดีบาร่า CDM ดูดบอลทอง take deep incisive ปั่นทองโห playstyle มึงโคตร CAM เลยเหี้ย playstyle ไม่เหมาะกับตำแหน่งเลยวะ ไอ้เหี้ยแม่งมีทั้ง playstyle จบสกอร์มีทั้ง playstyle แทงทะลุช่อง แล้วก็เลี้ยงจี้แล้วก็รับบอลดีคุย ไม่มี playstyle เกมรับเลยสัตว์ <laughs> แล้วก็วัดกิน CAM กับ RW ครับ 45 ping pass tiki taka take deep แล้วก็ rapid โอ้โหต้องปีกแล้วล่ะทรงนี้ครับ เร็วมากด้วยแล้วก็ dribbling โอเคยิงบอลดีต้องปีกละทรงนี้ครับวัดกินนะ ถัดมา 98 มี 3 ตัวว่ะ ตัวแรกครับกิงสลีย์โกสมองเฮียปั่นทอง rapid ดูดบอลยิงเลียดไอ้เฮีย54ครับ STCM โอ้ stat มันก็เฟี้ยวหมดเลยนะยิงก็ดีเร็วมากด้วย dribbling ก็ดีมากครับ passing ก็ดี ไอ้เฮียก็ครบแล้วนะไอ้เฮียผมว่าเก่งอยู่นะ ไอ้เฮียผมว่าเก่งอยู่นะครับโคมองไอ้เฮีย ถัดมา เมียด ไหนว่าเมียดกูเจอแต่รุดโสเนี่ยไอ้เฮีย มันใส่ลิงก์มาผิดปะวะ ไอ้เหี้ย ไม่มีนะเมียดไอ้เหี้ย แล้วก็อีกตัวเป็นโฟเดนครับ โฟเดน โฟเดนแบ็กซ้าย CDM LM ทุย ไอ้เหี้ย jockey take deep quick step bruiser ไอ้เหี้ย jockey take deep quick step bruiser ไอ้เหี้ย playstyle มาตัวรับจ๋าๆเลยครับ แม่งแล้วแม่งมี take deep เอาไปเล่น CDM น่าจะ work สุดอะนะทรงเนี้ยครับไอ้เหี้ยคงต้อง CDM แล้วล่ะโฟเดนไอ้เหี้ย นะ ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่เมียดด้วยเป็นลุตโสครับไอ้เหี้ยที่มา เป็นลุตโสปั่นทอง ping pass rapid แล้วก็ดูดบอลทองครับ ก็ทรงคล้ายๆโคมองเลยนะแต่เป็นปีกครับนะ โอเค เดี๋ยวไปฮีโร่ต่อ ฮีโร่มีใครบ้างวะ มี3ตัวครับมีโครอุช มีแค่2ตัวด้วยซ้ำเฮียมีแค่โครอุดกับตูเร่เฮีย โครอุดกับตูเล่ โครอุด GK ว่ะเฮีย โครอุด GK 6 ฟุต 7หน้าลองอยู่ด้วย ping pass footwork far reach แล้วก็ long ball เฮ้ยหน้าลองอยู่นะ <laughs> เฮ้ย6 ฟุต 7หน้าลองอยู่ว่ะเดี๋ยวผมซื้อมาลองโครอุชไอ้เหี้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตูเล่เบิร์นครับ ตูเล่กองหน้าว่ะ aerial ทอง quick step incisive ปั่นทองเป็นกองหน้าสายพักบอลได้จ่ายบอลดีชิ่งบอลกับเพื่อนได้แล้วก็ speed อาจจะไม่เฟี้ยวมากแต่ว่าจบสกอร์ได้ครับก็คือกองหน้าแบบครบเครื่องอ่ะแต่ไม่ใช่สายวิ่งครับไอ้เหี้ยมี quick step ไม่มี rapid ไม่ใช่สายวิ่งครับสำหรับตูเล่เหี้ย ไอ้เหี้ย ก็พอได้แหละกู ส่วนไอจอนมี4ตัวครับ ไอจอนมี4ตัวครับตัวแรกสตอยขอบครับสตอยขอบ CM CM CDM โอ้โหแต่มึง CDM กับ CM ไม่ไหวแล้วเหี้ย defense เท่านี้ยังไงบังคับ CAM เลยครับ ปั่นทอง Incisive Intercept แล้วก็ Take Deep ก็มี Intercept ให้พอได้ใช้เนอะแต่บังคับ CAM เลยไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะจริงๆครับ ถัดมาคาซิยาส CM ไอ้เหี้ย45ครับ คาซิยาส CM ping pass long ball anticipate แล้วก็ติกิตะกะครับเฮียแต่ defense ไม่ค่อยเยอะนะ ไอ้เหี้ยเน้น dribbling passing แล้วก็ความเร็วครับทรงเปรดี้เฮีย ทรงเปรดี้ครับ แล้วก็มีสมิธแบ็กซ้ายกับปีกไอ้เหี้ย5 playstyle นะสมิธ ไอ้เหี้ย จ่ายบอลไม่ค่อยดีด้วยเฮีย แต่ยิงใช้ได้อยู่แล้วก็มีความเร็วครับแล้วก็ dribbling ดี defense 98โอ้โห defense 98มามันก็ต้องไปเล่นแบ็คแล้วล่ะไอ้เฮียถ้า defense ขนาดนี้ครับ แต่ playstyle มันก็เล่นแบ็คก็ได้เล่นปีกก็ได้นะแต่ก็มันดูไม่สุดสักทางครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ยูเซบิโอเฮียยิง 99 หมดครับเล่นปีกได้ปีกซ้ายได้ปีกขวาได้แล้วก็ CAM ครับ Incisive Take Deep Rapid ยิงเรียดทองปั่นทองไอ้เฮียก็ ก็ตันน่ะไอ้เหี้ยก็ feel กาก้าครับเก่งกว่ากาก้าอีกผมว่าก็ตันน่ะก็ครบอ่ะไอ้เหี้ยยูเซ วาย45 ไอ้เหี้ยกาก้าแจกยังได้55นะเว้ย เหี้ยอะไรก็เนี่ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ย โอเคมีตัวหญิงไอ้ยูโรหญิงด้วยวะเดี๋ยวแวบไปดูหน่อยแล้วกันครับยูโรหญิง ไหนวะยูโรหญิงเหี้ย อยู่ไหนวะยูโรหญิง ไอ้เหี้ย ยูโรหญิง นี่กูต้องดูจริงๆใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กูขอดูตัวที่มันแบบว่าน่าสนใจสนใจแล้วกันครับ หมานุ่ม <laughs> หมานุ่ม ไอ้เหี้ย54 CM วิ่ง91โลโฟเหรอไหนดูโลโฟที่โลโฟ45ว่ะ อินซิซีพาร์ทแอนติสปาเต้ยิงเรียดทองแล้วก็เทคดิฟโอ้โหถ้ามียิงเรียดต้องใช้เล่นปีกกับตัวบนด้วย แต่ว่าทรงมาเล่นแบ็คอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ซามาพาราลูลูโลครับไอ้เหี้ยซามาวิ่ง9954ควิกเต็ปยิงเรียดเทคดิฟแล้วก็ดูดบอลทอง เอยตัวนี้ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยครับเร็วมากแล้วก็พิ้วมากยิงได้จ่ายได้ครับกองหน้าแล้วก็ปีกไอ้เหี้ย เหลยเถียน เหี้ยเหลยเถียน45ควิกเต็ปบางบอลทองอินซิซีฟแล้วก็ปั่นทองดูเก่งกว่าตัว TY หน่อยนึงไอ้เหี้ยเหลยเถียนครับ ไอรีนปาเรเดสข้ามไป น้องแข็งกว่าน้องแข็งกว่าเหมือนตัว TS จะโหดกว่านะตัวนี้เฉยๆครับมาลาดดูไปแล้ว คาซาริโน่เหี้ยวิ่ง99ควิกเต็ปยิงเลียดเทคดิฟอินซิซีฟอีกแล้วเป็นสไตล์เซตนี้อีกแล้วควิกเต็ปยิงเลียดเทคดิฟอินซิซีฟเนี่ยไอ้เหี้ย ก็ทรงคล้ายๆอีซามาพลูโลเลยครับไอ้เหี้ย เกโยโรเหี้ย54อินเตอร์แอนติซิปาเต้ลองบอลปิงพาร์ทแล้วก็เทคดีฟครับ ก็บ็อกซ์บ็อกกึ่งรับ ตัวนี้เกโยโร ก็กวินอาร์บีโอเค ก็ไม่ได้น่าสนใจเหี้ยอะไรนะแต่มันน่าจะได้อัพในอนาคตใช่ไหม หมดแล้ว
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า